สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKPINK VIP คลิปนี้อาจจะมาอัปเดตบอกเล่าเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าให้เพื่อนได้รับฟังกันค่ะ เมื่อมีพนักงานในช็อป Celine ออสเตรเลียได้ประสบพบเจอกับน้องลิซ่าในวันที่ 8 มิถุนายน 2566 ซึ่งเป็นช่วงระหว่างทัวร์คอนเสิร์ต Born Pink ที่เมลเบิร์นนะคะ โดยคุณเขาเล่าว่าตอนนั้นมันเป็นเวลาประมาณ 6 โมงเย็น ฉันกำลังทำงานอยู่ และใกล้จะเลิกกะของฉันแล้ว ฉันได้เจอลิซ่าที่ช็อป Celine ลิซ่าเข้ามาในร้านแล้วก็ลองสินค้าตัวใหม่ 2-3 ชิ้น และในที่สุดเธอก็ตัดสินใจซื้อกางเกงยีน ชุด summer dress และน้ำหอม เธอช่างแตกต่างจากคนดังทั่วไปที่มักจะเคลียร์ร้านก่อน แต่เธอก็เข้ามาแบบง่ายๆ สบายๆ เหมือนคนทั่วไปที่แวะเข้ามาช้อปปิ้งด้วยตัวเองกับผู้จัดการส่วนตัวของเธอ โดยไม่มีการจองล่วงหน้าใดๆ ซึ่งแน่นอนบริษัทแม่ LVMH นั้นไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปเซเลบที่อยู่ในช็อป และฉันก็สังเกตได้ว่าลิซ่าเธอดูอาการไม่ค่อยดีเลย เธอกินยาแก้ปวดหัวไปตั้งหลายครั้ง เธอมาแบบลุคใสๆเป็นธรรมชาติ แทบจะไม่แต่งหน้าเลย ผิวของเธอก็เลยดูซีดอย่างเห็นได้ชัด พนักงานในช็อปของเราที่เป็นคนเกาหลี เลยถามเธอเป็นภาษาเกาหลีว่า คุณสบายดีไหมคะ และเธอก็ตอบว่าฉันโอเคค่ะ นี่แสดงให้เห็นได้ชัดเลยว่า เพราะตารางงานทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุ่งของเธอ จึงทำให้เธอมีเวลาพักผ่อนที่น้อย และไม่กี่วันต่อมา ฉันก็ได้ไปเข้าร่วมชมคอนเสิร์ตของ BLACKPINK วงที่ลิซ่าเป็นหนึ่งในสมาชิกนั้น ฉันได้ที่นั่งใกล้เวทีมาก ท่าทางของลิซ่าบนเวทีกับนอกเวทีช่างต่างกันโดยสิ้นเชิง บนเวทีเธอเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ราวกับ Shining Star นี่ทำให้ฉันตระหนักได้เลยว่า ไม่ว่าเธอจะเลือกเส้นทางเดินชีวิตแบบไหน แต่เมื่อใดที่เธอต้องพบกับผู้ชม เธอก็จะมุ่งมั่นตั้งใจทำมัน เพื่อผู้ชมของเธออย่างจริงใจ และนั่นคือสิ่งที่ลิซ่าเป็น ซึ่งฉันไม่เคยปฏิเสธเธอได้เลย เงอเงอเงอ เป็นเรื่องราวที่คุณพี่เขาเล่าได้น่าทับใจจริงๆ ดูคุณพี่เขานับถือน้องลิซ่ามากๆเลยนะคะ ที่น้องมีความจริงใจและซื่อตรงกับผู้ชมของเธอมากขนาดนี้ และถ้าไม่มีใครออกมาบอกเล่า พวกเราก็จะไม่รู้เลยว่าตอนนั้นน้องลิซ่าไม่สบายหนักขนาดไหน เพราะน้องให้ energy เกินร้อยตลอดเวลาที่อยู่บนเวทีพอได้ยินแบบนี้แล้ว มันภูมิใจในตัวลิซ่านะคะ แต่ก็อยากให้น้องได้พักผ่อนเยอะๆด้วยเช่นกัน นี่แหละค่ะ ลิซ่าคนที่เฝ้าบอกกับเด็กฝึกมาตลอดว่าให้ทำทุก stage ให้ดีที่สุด และตั้งแต่ฉันติดตามลิซ่ามา ฉันไม่เคยเห็นสปิริตความมี passion ความตั้งใจมุ่งมั่นของลิซ่าลดลงเลยแม้แต่เวทีเดียว เก่งมากๆ เก่งที่สุด ลิซ่าสุดที่รักของฉัน และด้วยความเป็นห่วงของพวกเรา อยากให้น้องได้พักผ่อนเยอะๆ ช่วงนี้ลิซ่าก็เลยเยอะ อยู่ในโหมด relaxing chilling and recharge พักไปเลยยาวๆ หลังจากที่ทำงานมาอย่างหนักหน่วง แต่พักยังไงให้ไปตกเอาคนดังในแวดวงแฟชั่นมากดติดตามกันรัวๆ เริ่มจากคุณ Thomas Hoyer Creative Director และกรรมการใน Germany Next Top Model ได้มากดติดตาม follow IG น้องลิซ่าบน Instagram เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งคุณเขาก็เป็นอีกคนที่มีผลงานในวงการแฟชั่นมาอย่างยาวนาน แถมยังเคยได้ไปร่วมงานกับนางแบบตัวท็อปๆมาแล้วทั้งนั้น นี่อาจจะโดนลิซ่าตกจากงานการแสดงที่ Crazy Horse หรือเปล่านะ เพราะหลังจากจบโชว์ครั้งนั้น ก็มีนางแบบและคนในวงการแฟชั่นมา follow ลิซ่ากันเยอะเลยค่ะ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือคุณ Sandra Choi Fashion Designer and Creative Director ของ Jimmy Choo ก็ได้มากดติดตาม Instagram ของน้องลิซ่า ซึ่งคุณคนนี้เขาน่าจะติดตามมาสักพักแล้วค่ะ และน้องลิซ่าเองก็ใส่รองเท้าของแบรนด์นี้ออกอีเวนต์อยู่บ่อยๆด้วย รวมถึงใน MV Pink Venom ที่ลิซ่าก็ใส่ Jimmy Choo เดินแบบสับแสดงถ่ายใน MV ค่ะโหยรองเท้าที่ลิซ่าเลือกใส่นี้จากแบรนด์ Jimmy Choo ลิซ่าใส่แล้วสวยทุกคู่เลยค่ะ และก็มาถึงข่าวดราม่าที่ตอนนี้ Daily Naver ได้เขียนข่าวทำนองว่า ชาวเกาหลีเรียกร้องให้ลิซ่าถูกไล่ออกจาก BLACKPINK เนื่องจากทำให้กลุ่มและภาพลักษณ์ของ K-pop เสียหาย Oh my god ฉันขอมือทาบอกแป๊บ ซึ่งแอดจะขอบอกให้เพื่อนๆฟังแค่นี้นะคะ แอดจะไม่ลงรายละเอียดข่าวนี้ค่ะ และจะไม่เข้าไปอ่านความคิดเห็นใดๆ เพราะมันคือสำนักข่าวเจ้าเดิมที่เคยตีข่าวว่าคนเกาหลีไม่เอาน้องลิซ่าในช่วงเดือนกรกฎาคมก่อนหมดสัญญาจาก YG นั่นแหละค่ะ ถ้าน้องลิซ่าหรือเพื่อนๆของน้องลิซ่ามาเห็นข่าวนี้ แอดอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะอดีต ปัจจุบันหรืออนาคต มุมมองของคนอื่นจะเป็นยังไงก็ตาม แต่ขอให้ลิซ่าเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะเรื่องนี้ไม่มีสักเศษเสี้ยวเดียวที่จะเกี่ยวเนื่องจนไปเป็นความผิดของลิซ่าไม่มีเลยค่ะ ลิซ่าจงภูมิใจในตัวเองต่อไป จงมุ่งมั่นทำตามความฝันและมีความสุขกับมัน ทั้งชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัว พวกเราจะอยู่และผ่านมันไปด้วยกัน เส้นทางนี้มันไม่มีอะไรง่าย แต่ขอให้ลิซ่าสบายใจได้เลย ว่าจะมีพวกเราสนับสนุนอยู่อย่างนี้ ขอแค่ลิซ่าก็ยังอยู่ตรงนี้ทำเพื่อตัวเองทำเพื่อแฟนคลับและคนที่รักลิซ่านะคะ และแอดอยากจะบอกกับพวกเราเหล่าแฟนคลับของน้องลิซ่าทุกคน ว่าถ้าพวกเราก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ ช่วงเวลาที่มีแต่ข่าวทำลายชื่อเสียงของน้องลิซ่าและช่วงเวลาที่คอยจะทำร้ายจิตใจพวกเรา ถ้าพวกเราทุกคนยังจับมือกันไว้ ไม่หายไปไหน ฉันรับรองว่าพวกเธอจะได้พบกับลิซ่าในเวอร์ชันที่แตกต่างกว่าที่เคยเห็นแน่นอน ลิซ่าร่างทองมันมีอยู่จริง และที่ผ่านมาฉันเชื่อว่ามันยังไม่ได้เศษเสี้ยวหนึ่งของลิซ่าเลย ดังนั้นพวกเราจงเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวน้อง พวกเราทุกคนต้องผ่านมันไปได้ และไม่ต้องห่วง เพราะลิซ่าเองก็จะผ่านมันไปได้แบบสวยงามแน่นอนค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวในคลิปนี้ที่อาจจะแชร์โมเมนต์ดีๆ ที่แฟนคลับมีต่อน้องลิซ่าเพื่อมาส่งกำลังใจให้น้องลิซ่าและเพื่อส่งกำลังใจให้พวกเราเหล่าแฟนคลับของน้องลิซ่ากันทุกคนด้วย You will never walk alone อยู่ด้วยกันสู้ต่อไปด้วยกัน เพื่อพวกเราเพื่อลิซ่าเย้ สำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนแล้วเพื่อนๆในช่องนี้มากมาย ดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจกันด้วยนะ อยากจะทำอะไรที่มีความสุขก็ทำไปค่ะ และพวกเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้ามีความสุขกันมากนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย